ขอโอกาส ขอถวายพระสูตรครับ เรื่องสิ่งที่ควรพิจารณาเนืองๆโดยย่อ ภิกษุทั้งหลาย ฐานะห้าประการนี้ อันสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆห้าประการเป็นอย่างไร คือสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆว่า 1. เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ 2. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ 3. เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ 4. เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น 5. เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง ทำกรรมใดไว้ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น
สาธุ